สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาวิเคราะห์เพลงที่เลือกนะครับ ก็คือเพลง Badinerie นะครับ ซึ่งเป็นเพลงที่ประพันธ์โดยโยฮันเซบาสเตียนบาคนะครับ โยฮันเซบาสเตียนบาคเป็นคีตกวีและนักออร์แกนชาวเยอรมันนะครับ เกิดเมื่อวันที่ 21 มีนาคม ปีคศ 1685 ในครอบครัวของนักดนตรีที่เมืองไอเซอร์นักนะครับ โดยบาคนะครับ มีเพลงที่เขาแต่งไว้มากมายเลยนะครับ เช่นเพลงนี้ที่ผมจะมานำเสนอนะครับ ก็คือ Badinerie นะครับ เป็นเพลงที่เขาได้แต่งขึ้นในปี 1738 ถึงปีคศ 1739 นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปฟังเพลงนี้ที่เล่นโดยนักดนตรีกลุ่มหนึ่งก่อนนะครับ นะครับ หลังจากที่ได้ฟังเพลง Badinerie กันไปแล้วนะครับ คราวนี้เราจะมาเข้าเรื่องของการวิเคราะห์กันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับที่เราจะมาดูก็คือเรื่องของเครื่องดนตรีนะครับ หรือว่า instrument เครื่องดนตรีหลักๆเลยนะครับ ที่ใช้ในการบรรเลงเพลงนี้ก็คือฟลุตนะครับ เป็นเครื่องโซโล่หรือว่าเครื่องที่ว่าไว้เล่นเมโลดี้หลักนะครับ ต่อไปเครื่องที่มีความสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่เท่าๆกับฟลุตเลยนะครับ ก็คือ พวก part เบสนะครับ เช่น ฮาร์ป พิคอร์ด แล้วก็เชลโลนะครับ พวกนี้ จะมีความสำคัญในการเล่นโน้ตเบสเพื่อให้ความหนักแน่นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาฟังฟลุตแล้วก็ part เบสเล่นพร้อมกันนะครับ ว่าถ้าเล่นสองเครื่องนี้จะเป็นอย่างไร ไปฟังกันเลยครับ นี่ครับก็จบไปแล้วสำหรับ ฟลุตกับแล้วก็ part เบสนะครับมาเล่นพร้อมกัน คราวนี้นะครับเราจะมาดูเครื่องดนตรีอื่นที่นอกเหนือจากฟลุตแล้วก็เครื่องเบสนะครับ ก็คือ ไวโอลิน1แล้วก็ไวโอลิน2แล้วก็จะมีวิโอลานะครับ ซึ่งเป็นเครื่องดนตรีที่สำคัญรองลงมานะครับ จากเมโลดี้หลักแล้วก็เบสนะครับ หน้าที่ของไวโอลินทั้งสองตัวนะครับ ตัวแรก จะเป็นไวโอลินที่เล่นเสียงประสานที่มีระดับเสียงที่สูง แล้วก็ไวโอลิน2ก็คือ จะเล่นฮาร์โมนีหรือว่าเสียงประสาน ที่มีระดับเสียงที่ต่ำลงมาจากเมโลดี้หลักนะครับ ส่วนวิโอลานะครับเปรียบเสมือนตัว support ในการเล่นเสียงประสานนะครับ ทั้ง3ตัวนี้ครับถือว่าเป็นการเล่นฮาร์โมนีหรือว่าเสียงประสานให้แก่ เมโลดี้หลักนะครับ เดี๋ยวเรามาฟัง3เครื่องนี้เมื่อเล่นพร้อมกันจะเป็นอย่างไรกันนะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับ นี่ก็คือ โน้ต ของเพลงนี้นะครับ ที่ว่ารวมทั้งฟลุตแล้วก็ เบสแล้วก็มีไวโอลิน1ไวโอลิน2แล้วก็วิโอลานะครับ เมื่อเล่นรวมกันแล้วเสียงจะเป็นอย่างไรไปฟังกันเลยครับ นะครับ จะเห็นได้ถึงความแตกต่าง ระหว่างตอนที่ฟลุตเล่นกับเบสแค่ 2 ชิ้น และคราวนี้พอนำไวโอลิน 1 ไวโอลิน 2 แล้วก็วิโอลามาผสมนะครับ จะเห็นได้ว่าจะมีสีสันของเสียงมากขึ้น แล้วก็ texture ที่ต่างไปนะครับทำให้เพลงมีสีสันความแบบไพเราะมากขึ้นนะครับ นี่ก็คือเรื่องของ instrument นะครับ หรือว่าเครื่องดนตรี เรื่องต่อไปนะครับก็คือเรื่องของ tonality หรือว่าระบบเสียงของในเพลงนี้นะครับ เราไปดูเลยครับ นะครับ เพลงนี้นะครับเราจะแบ่งเป็น2 section นะครับ ก็จะมี section A แล้วก็ section B นะครับ section A จะมี 16 บาร์ จะเป็นคีย์ B minor นะครับ ส่วน section B มี 24 บาร์นะครับ ก็คือจะเป็นคีย์ F sharp minor แล้วนะครับ และเพลงนี้นะครับ การดำเนินของ tonality นะครับ จะเป็น B minor ไปหายัง F sharp minor แล้วก็จะวิ่งกลับไปยัง B minor นะครับ นะครับ นี่ก็คือหน้าตาของ section A นะครับ ซึ่งเป็นคีย์ B minor ที่ relative กับ D major นั่นเองนะครับ ส่วน section B นะครับ ก็จะกลายเป็นคีย์ F sharp minor นะครับ ถ้าเรามองว่า F sharp minor ครับ เป็น dominant ของ B minor นะครับ นี่ครับ นี่ก็คือการดำเนินของ tonality นะครับ B minor จะไปหา F sharp minor ต้องผ่าน A major แล้วก็ไปยัง F sharp minor แล้วคราวนี้ F sharp minor จะกลับไปยังคีย์ B minor นะครับ ซึ่งเป็นคีย์หลักของเพลง ก็จะเป็น F sharp minor ไปยัง E minor แล้วก็ไปยัง D major แล้วก็ B minor นะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูการดำเนินของ tonality นะครับ อย่างที่กล่าวไว้ข้างต้นว่า B minor จะไป F sharp minor แล้วจะไปยัง B minor จะเป็นอย่างไรไปดูเลยครับ นี่นะครับก็จบไปแล้ว สำหรับเรื่องของ tonality นะครับ ของเพลง Badinerie นะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาดูกันเรื่อง motif นะครับ motif คืออะไรนะครับ motif ก็คือจังหวะและทำนองสั้นๆของในเพลงนั่นเองนะครับ นะครับ นี่ก็คือ motif นะครับเห็นนะครับสังเกตได้ว่ามันจะเป็น คล้ายว่าเป็นวลีหรือว่าประโยคเล็กๆนะครับ ซึ่งจะประกอบ เมื่อนำมาประกอบกันแล้วก็จะกลายเป็นเมโลดี้นะครับ ครับนี่ก็คือหน้าตาของ motif ของในเพลงนี้นะครับว่ามันเป็นอย่างไร นี่นะครับ เมื่อเรานำ motif มาบวกกันนะครับมันจะกลายเป็นเมโลดี้ของเพลงนี้นั่นเอง นะครับ สังเกตได้จาก ลายของฟุตนะครับซึ่งเป็นเมโลดี้ลายที่ว่าไว้เล่นโซโล่ อันนี้ก็จะเห็นได้ชัดเลย นี่ครับ นี่ก็คือ motif ของเพลงนี้นั่นเอง นี่ก็จบไปแล้วนะครับเรื่องของ motif ของเพลงนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูกันเรื่อง harmony กันนะครับ harmony คืออะไร harmony คือเสียงประสานนะครับของในเพลงก็คือ พวกที่เป็น harmony นะครับก็จะเป็นไวโอลิน1ไวโอลิน2แล้วก็วิโอลานะครับ ซึ่งพวกนี้ เมื่อเล่นรวมกันแล้วก็จะกลายเป็น harmony ในรูปแบบของคอร์ดนะครับ เพลงนี้นะครับก็จะเป็นคีย์ B minor นะครับ คอร์ดของมันนะครับก็คือคอร์ดแรกก็จะเป็น B minor นะครับนี่นะครับเหมือนในช่องสีเหลืองด้านซ้ายมือเลยนะครับ คอร์ด1คอร์ด2คอร์ด3คอร์ด4คอร์ด5คอร์ด6นะครับเห็นไหมครับ นี่ก็คือ คอร์ดแรกนะครับก็จะประกอบไปด้วยโน้ต B D F sharp คอร์ด2ก็จะมี C C sharp E แล้วก็ G นะครับ คอร์ด3ก็จะเป็น D F sharp แล้วก็ A แล้วก็คอร์ด4จะเป็น E G แล้วก็ B นะครับคอร์ด5หรือว่าคอร์ด dominant นะครับก็จะเป็น F sharp A แล้วก็ C sharp แล้วคอร์ด6จะเป็น G B แล้วก็ D นะครับ นะครับ ส่วนทางด้านขวามือนะครับ มันจะเป็นคอร์ดการพลิกกลับนะครับซึ่งจะมีอยู่ในเพลงด้วยนะครับ สังเกตได้จากลายที่เบสเล่นนะครับ เบสจะเล่นเช่นนะครับ คอร์ดปกติที่ไม่พลิกกลับนะครับเบสก็จะเล่นโน้ต B ส่วนเครื่องอื่นก็จะเล่นโน้ตเช่นโน้ต D โน้ต F sharp อะไรแบบนี้นะครับ ส่วน นะครับการพลิกกลับ ครั้งที่1นะครับเบสก็จะเล่นโน้ต D ซึ่ง มันก็จะย้ายโน้ต B นะครับไปไว้ด้านหลัง นะครับหรือว่าเป็นโน้ตที่สูงขึ้นส่วนการพลิกกลับครั้งที่2นะครับเบสก็จะเล่นโน้ต F sharp นะครับ นะครับ นี่นะครับนี่ก็คือ section A นะครับจะมีคอร์ดอะไรบ้างนะครับนี่ครับ นี่ก็คือคอร์ด1และคอร์ดต่อไปจะเป็นคอร์ด1ที่ว่าพลิกกลับ ครั้งที่1นะครับ แล้วก็จะเป็นคอร์ด1เหมือนกันแต่ว่าจะเป็นการพลิกกลับครั้งที่2นะครับ นี่ก็คือการดำเนินคอร์ดของเพลงนี้นะครับก็จะเป็น1 1 1 1แล้วก็จะเป็นคอร์ด2แล้วก็จะเป็นคอร์ด5สังเกตได้ว่ามันจะมีคอร์ดหลักๆก็คือคอร์ด1แล้วก็ คอร์ด5แล้วก็คอร์ด2นะครับ ที่เห็นใน section A นะครับ นี่ก็คือการดำเนินคอร์ดของเพลงนะครับ อันนี้ก็คล้ายๆกันนะครับ อันนี้จะมีคอร์ด3มาด้วยนะครับ ในห้องที่30นะครับของเพลง นี่ก็คือ เรื่องของ harmony นะครับ ก็คือการดำเนิน โน้ตในรูปแบบของคอร์ดนะครับแต่ว่าก็แยกลายกันอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ก็จบไปแล้วนะครับเรื่องของ harmony ครับสำหรับการวิเคราะห์เพลง Badinerie นะครับ ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้นะครับหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับครับขอบคุณครับ